ปู่สวง องค์ใหญ่ แวะมาไหว้ได้พี่น้อง ที่วัดเทพสรมราราม ข้างคลองรังสิต องค์ใหญ่มาก สาขาเดียวกันกับหลวงปู่สวงที่ศรีสะเกษครับ ถ้าเห็นว่าวจุฬาอยู่ไหนก็คือหลวงปู่สวงอยู่ตรงนั้นนะครับ คณะนางรำกำลังจะ รำ ถวายหลวงปู่สวงนะครับ มาแล้วครับคณะนางรำ คณะนางรำ กำลังจะมารำถวายหลวงปู่สวง
พ่อจะเอาภาพหรือจะเอาวิดีโอ
มาแล้วครับคณะนางรำ จะมารำถวายหลวงปู่สวงครับ
ยืนตรงนี้แล้วก็ขยายออกมา สูงนิดอยู่กลางสูงนิดอยู่ มากค่ะ
กำลังจัดลำดับความสูง
เราอยากไป
มาให้จะมีทาย
ช่างภาพมัวแต่ไลฟ์สด ขอความช่วยเหลือเร็วๆเข้า
ไปเลยไปเลยนี่ถ่าย
เข้ามา
ไปเลย วางไว้
เข้ามาตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลยตัว
หมดแล้วถ่าย
เรามีความสามารถหลายคัก
เออ
พ่อเราจะบอกสามงวดเอางวดสองงวดแล้วงวดที่สามเด้อบัดนี้เด้อ
เหมือนแรกไปนอนเอา
ลงตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
งวดที่สามบอกยายนะ
เอามือไหมเราพนมมือไหม
พนมมือไหม
อันนี้วิดีโอหรืออะไรเนี่ย
คะ
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนิ่ง
เอาละหนึ่งสองสาม
ตอนเขาเราค่อยเอา
วิดีโอ
โอเคสี่รูปห้ารูปแล้ว
สาธุ
ยืนเลยค่ะมาเรายังไม่ใช้ยืนเลย
มาเลยค่ะมาเลย
หันหน้ามาอีกไหม
เอาวิดีโอแล้วนะ เราจะอัดวิดีโอแล้วนะ
กล้องอยู่ข้างหน้าพ่อเดี๋ยวอัดให้
อันนี้อัดนี่แล้วเริ่มแล้ว
ถ่ายก้นนะ
ลำถวายหลวงปู่ครับ
บอกปู่เด้อ อะไรจะได้เจริญก้าวหน้าขอ อย่าง
มาทั้งหมดนี้รวมทั้งมือกล้องด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทุกคนใครประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้
ปัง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 
ปังทุกคนเลย
เฮงเฮงทุกคนนะครับ
บอกรางวัลเด้อจะพาคณะมารับ
เจริญเจริญพร
พ่อไปถ่ายฝั่งนู้นคนนึง
แล้วส่งให้เราด้วยเด้อ
สุขภาพ ขอให้หมดหนี้หมดสีเงิน6 ล้านให้หมดไปไว้เด้อ
เอา หนี่หรือเงิน เอาไปเบิดไว้ไว้สาธุ ลำถวายหลวงปู่สวงครับ นางรำมาจากศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญ ทาง นางรำบอกว่าถ้าไม่ได้รำถวายหลวงพ่อ จะนอนไม่หลับ จะเป็นอะไรสักอย่าง ก็ต้องทำตามประเพณีครับ หมายความว่าหั้นบ่ได้คือจั่งกินข้าวบ่มีผักนั่นล่ะพี่น้อง กินป่นบ่มีผัก กินข้าวบ่มีแจ่วจ้ำแจ่วซั้นล่ะพี่น้องเพิ่นสิหมายความว่าแนวนั้นแหละ มันสิบ่ส่วงบ่ลุ ต้องมาถวายรำถวายหลวงปู่ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน องค์ใหญ่พี่น้องอยู่นี่ ขี่ผ่านไปผ่านมาเส้น345สิเห็นโลดครับ อยู่ตรงข้ามกับค่ายทหารซ่อมสร้างบ้านใหม่ เหลียวเบิ่งทางซ้ายเห็นปึ๊บโลดองค์ใหญ่เลยเทอเลอ มี เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็หลวงปู่สวงนั่ง เทวดาดินนั่งอยู่นี่